สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยผู้รักชาติทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ความมั่นคง และอธิปไตยของราชอาณาจักรไทย วันนี้ผมมีข้อมูลลับสุดยอดที่จะมากระชากหน้ากาก ผู้ไม่หวังดีต่อแผ่นดินขวัญทองของเรา เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่ท่านกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ คือความจริงที่ถูกปกปิด แผนการร้ายที่ซ่อนอยู่หลังหมอกควันชายแดน และหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าเพื่อนบ้านผู้เนรคุณกำลังจ้องจะเล่นงานเราในรอบที่ 3 แต่มั่นใจได้เลยว่า ไม่ว่าพวกมันจะงัดไม้ตายอะไรออกมา กองทัพไทยผู้เกรียงไกรของเรา เตรียมพร้อมที่จะบดขยี้ทุกภัยคุกคามให้แหลกคาตา หลักฐานลับโผล่กลางเขาพระวิหารเขมรจนตรอกงัดอาวุธหนักขู่ไทยรอบที่ 3 แต่หารู้ไม่ว่าพญาราชสีห์แห่งสยามกำลังรอขย่ำเหยื่อที่บังอาจกระตุกหนวด พี่น้องครับสถานการณ์ชายแดนในขณะนี้ แม้ภายนอกจะดูเงียบสงบเหมือนคลื่นใต้น้ำแต่แท้จริงแล้วมันคือก่อนพายุใหญ่จะโหมกระหน่ำจากการเกาะติดสถานการณ์และวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกร่วมกับแหล่งข่าวระดับสูง เราได้พบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ และน่ารังเกียจที่สุดจากฝั่งกัมพูชา ท่านจำได้ไหมครับ กรณีเขาพระวิหาร ที่พวกเขามักจะเล่นบทนางเอกผู้ถูกกระทำร้องแรกแหกกระเชอไปฟ้องชาวโลก ฟ้องยูเนสโกว่าไทยรังแก ไทยทำลายมรดกโลก แต่วันนี้ความจริงปรากฏชัดยิ่งกว่าแสงตะวัน เมื่อภาพถ่ายทางอากาศและคลิปวิดีโอหลักฐานที่หลุดออกมาจากฝั่งกัมพูชาเอง ได้มัดตัวพวกเขาจนดิ้นไม่หลุด ภาพที่ท่านเห็น คือการที่ทหารกัมพูชา เปลี่ยนเทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนมรดกโลก ที่พวกเขาภาคภูมิใจนักหนา ให้กลายเป็นฐานทัพทหารเต็มรูปแบบ นี่คือความขี้ขลาดตาขาวที่สุดในประวัติศาสตร์ การทหารคือการใช้โบราณสถานเป็นโล่กำบัง เพื่อหวังว่าทหารไทยจะไม่กล้ายิงตอบโต้ เราเห็นอะไรบ้างครับ บนยอดเขาพระวิหาร เราเห็นบังเกอร์กระสอบทลายวางเรียงราย เราเห็นหลุมปืนคอที่ขุดเตรียมไว้สำหรับยิงถล่มฝั่งไทย เราเห็นเสาสัญญาณสื่อสารทางทหารตั้งตระหง่านอยู่กลางโบราณสถาน และที่น่าเจ็บใจที่สุด คือการที่พวกเขากล้าเอารถถัง และอาวุธหนักขึ้นไป จอดเทียบข้างตัวปราสาท พฤติกรรมเยี่ยงนี้ คือการละเมิดอนุสัญญา คุ้มครองมรดกโลกอย่างร้ายแรง แต่ไทยเราฉลาดกว่านั้นครับ เราไม่เพียงแค่ตั้งรับ แต่เราเก็บรวบรวมหลักฐานทุกอย่างไว้ในมือหมดแล้ว ทุกลูกระเบิดที่พวกเขายิงลงมา ทุกการเคลื่อนไหวบนยอดเขา เรารู้เราเห็น และเราบันทึกไว้ หากกัมพูชากล้าไปฟ้องยูเนสโก ไทยเรานี่แหละครับที่จะเป็นฝ่ายงัดหลักฐานเด็ด สวนกลับทันที เราจะทำให้โลกได้รู้ว่า ใครกันแน่ที่เป็นอาชญากรสงครามตัวจริง ใครกันแน่ที่เอามรดกโลกมาเป็นตัวประกัน เราสามารถยื่นเรื่องให้ยูเนสโก แขวนปราสาทพระวิหาร ให้กลายเป็นมรดกโลกในภาวะอันตรายได้ทันที ซึ่งนั่นจะหมายถึงความอับอายขายขี้หน้าของผู้นำเขมรต่อสายตาชาวโลก และอาจถึงขั้นถูกถอดถอนจากการเป็นมรดกโลก นี่คือเกมเหนือชั้นที่ไทยเราถือไพ่เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง มาดูในส่วนของพื้นที่ยุทธภูมิกันบ้างครับ พี่น้องชาวไทยต้องภูมิใจในกองทัพของเรานะครับ วันนี้ธงชาติไทยได้โบกสะบัดอย่างสง่างามบนเนินยุทธศาสตร์สำคัญที่เรายึดคืนมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเนิน 677 ที่อุบลราชธานี เนิน 500 ช่องอานม้า หรือเนิน 350 ที่ตาควาย พื้นที่เหล่านี้คือชัยภูมิที่ได้เปรียบที่สุด ใครคุมที่สูงได้ คนนั้นคือผู้ชนะ และวันนี้ทหารไทยผู้กล้าหาญได้ขึ้นไปยืนตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดเหล่านั้นแล้ว เราไม่ได้ขึ้นไปแค่ปักธงแล้วกลับลงมานะครับ แต่กองทัพภาคที่ 2 ของเราได้ทำการสถาปนาที่มั่นอย่างถาวร มีการตั้งคำถามจากพวกชังชาติหรือพวกที่ไม่เข้าใจยุทธวิธีว่า เรามีงบประมาณพอไหมที่จะไปตั้งฐานทัพอยู่บนนั้น ผมขอตอบด้วยเสียงอันดังเลยว่า เพื่อแลกกับอธิปไตยของชาติ แม้แต่บาทเดียวเราก็ไม่เสียดาย กองทัพไทยมีศักยภาพเพียงพอ เราเป็นกองทัพอันดับที่ 26 ของโลก ในขณะที่คู่กรณีของเราเนี่ยอยู่ลำดับที่100กว่า ความห่างชั้นมันคนละระดับครับ ท่านพลเอกรังสี และท่านพลเรือเอกจุมพล ได้ยืนยันชัดเจนแล้วว่าการสร้างฐานที่มั่นบนเนินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบังเกอร์ การวางแนวร้าว ลวดหนาม หรือการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด ทั้งหมดนี้อยู่ในวิสัยที่กองทัพไทยจัดการได้สบายมาก งบประมาณเพื่อความมั่นคงเรามีพร้อม และหากจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉิน รัฐบาลไทยและคนไทยทุกคนพร้อมสนับสนุนเต็มที่ เพื่อไม่ให้ข้าศึกหน้าไหนกล้าล่วงล้ำเข้ามาได้อีก แม้แต่ตารางนิ้วเดียว เราจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ที่พอยึดได้แล้วถอยกลับ แล้วปล่อยให้พวกเหลือบไหลพวกนี้แอบขึ้นมาสร้างฐานอีก ครั้งนี้เราจะตรึงกำลัง ถมกำลังพลเข้าไปให้เต็มพื้นที่ เพื่อประกาศศักดาว่านี่คือแผ่นดินไทย ใครอย่าแตะ ประเด็นต่อมาที่น่าจับตามองและต้องรู้เท่าทัน คือเรื่องของโดรน หรืออากาศยานไร้คนขับ ช่วงที่มีการหยุดยิง 72 ชั่วโมง หรือก่อนหน้านั้น เรามักจะเห็นโดรนบินว่อนอยู่ตามแนวชายแดนถึง 7 จังหวัด ข้อมูลการข่าวระบุชัดเจนว่ามีโดรนบินเข้ามากว่า 250 ลำ คำถามคือโดรนพวกนี้มาจากไหน และมันน่ากลัวแค่ไหน ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญชี้เป้าไปชัดเจนครับว่า มันมีเส้นทางลำเลียงมาจากประเทศเบลารุส ผ่านเคนยา แล้วมาลงจอดที่สนามบินเตโช เครื่องบินลำเลียงที่บินเข้ามานั้นบรรทุกสิ่งที่เชื่อว่าเป็นโดรนราคาถูก และอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาเพียบทำไมต้องเบลารุส เพราะเบลารุสคือฐานการผลิตโดรนราคาถูกที่รัสเซียเคยใช้ และกัมพูชาเองด้วยงบประมาณที่จำกัด และศักยภาพทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ไม่มีปัญญาไปซื้ออาวุธไฮเทคราคาแพงจากโลกตะวันตกหรอกครับ ก็ต้องพึ่งพาของเกรดรองของราคาถูกแบบนี้แหละ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปครับ โดรนเหล่านั้นต่อให้มีเป็นพันลำก็เป็นได้แค่แมลงหวี่แมลงวันที่บินมากวนใจราชสีห์ระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทย ระบบเรดาร์ตรวจจับ และเทคโนโลยีแจ่มสัญญาณของเรา ล้ำหน้ากว่าของเล่นราคาถูกพวกนั้นหลายขุม เรามองเห็นพวกมันตั้งแต่มันเริ่มสตาร์ทเครื่องด้วยซ้ำสิ่งที่กัมพูชาพยายามทำคือการใช้โดรนพลีชีพ หรือโดรนสอดแนมเพื่อชี้เป้า หวังจะสร้างความเสียหาย แต่หารู้ไหมว่าการบินเข้ามาในน่านฟ้าไทย คือการนำเศษเหล็กมาทิ้งให้เราดูต่างหน้า หากกองทัพไทยเอาจริง เราสามารถสอยร่วงได้ทุกเมื่อ แต่เราเลือกที่จะนิ่งเพื่อดูเชิง และเก็บหลักฐานความก้าวร้าวของพวกเขาไว้ และทีเด็ดที่สุดที่ทำเอาหลายคนฮือฮา คือการค้นพบอาวุธชนิดใหม่ที่กัมพูชาพยายามซุกซ่อนไว้ มันคือเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง และทำลายบังเกอร์รุ่นแกรม 102 ที่เราเคยยึดได้สดๆ ร้อนๆ บนเนิน 677 แต่วันนี้ ภาพจากคลิปวิดีโอบนเขาพระวิหาร มันฟ้องว่าอาวุธชนิดเดียวกันนี้ ถูกนำไปติดตั้งไว้บนปราสาทพระวิหารด้วย นี่คือหลักฐานว่ากัมพูชากระจายอาวุธชนิดนี้ไปทั่วแนวชายแดน ตั้งแต่หนองจาน หนองหญ้าแก้ว ไปจนถึงเขาพระวิหาร แสดงเจตนาชัดเจนว่าเตรียมพร้อมจะทำสงคราม แต่เดี๋ยวก่อนครับ มีของดีอยู่ในมือ ไม่ได้แปลว่าจะรบชนะ เสมือนลิงได้แก้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธวิเคราะห์ตรงกันว่า แม้กัมพูชาจะมีจรวดรุ่นนี้ หรือแม้กระทั่งจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ที่คุยโวว่ายิงไกลถึง 130 กิโลเมตร ยิงได้ถึงชลบุรีระยอง แต่ทำไมที่ผ่านมาถึงไม่กล้ายิง หรือยิงออกมาก็ว่าวไม่เข้าเป้า คำตอบมันน่าสมเพชครับพี่น้อง เพราะพวกเขาไม่มีปัญญาจะใช้มันให้เต็มประสิทธิภาพ อาวุธพวกนี้เป็นอาวุธนำวิถีที่ต้องใช้ระบบดาวเทียม หรือ GPS จากประเทศผู้ผลิต นั่นคือจีน ในการล็อกเป้าหมายให้แม่นยำ แต่เชื่อกันว่าจีนไม่ได้มอบรหัสลับหรือโค้ดในการเข้าถึงระบบดาวเทียมให้กัมพูชา เมื่อไม่มีรหัสจรวดราคาแพงพวกนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับบั้งไฟพญานาค ที่จุดแล้วก็พุ่งไปตามยถากรรม จะให้แม่นยำระดับจับวางนั้นฝันไปเถอะครับ การยิงแบบแมนนวลหรือกะระยะเอาเองสำหรับจรวดพิสัยไกล ความคลาดเคลื่อนมันไม่ใช่แค่หลักเมตร แต่มันพลาดได้เป็นกิโลเมตร ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าพวกเขายิง PHL-03 ออกมาโดยไม่มีระบบนำวิถี แทนที่จะลงค่ายทหารไทย มันอาจจะไปตกกลางทุ่งนา หรือแย่กว่านั้น คือไปตกใส่บ้านเรือนประชาชนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งนั่นจะเป็นจุดจบของกัมพูชาทันที เพราะหากกระสุนนัดแรกทำร้ายพลเรือนไทย กองทัพไทยจะมีความชอบธรรม 100%ในการตอบโต้แบบเต็มอัตราศึก และเมื่อถึงเวลานั้น F-16 ของเรา กริปเพนของเรา และระบบปืนใหญ่ซีซ่าของเรา จะระดมยิงกลับไปจนแผ่นดินเขมรุกเป็นไฟ พวกเขาจึงไม่กล้ายิงไงครับ ได้แต่เอาออกมาตั้งโชว์ขู่เหมือนเสือกระดาษ เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าเปิดศึกเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ ความพินาศจะมาเยือนถึงหน้าประตูบ้านท่านผู้นำของเขาเอง ล่าสุดมีรายงานข่าวกรองที่น่ากังวล แต่เราไม่ตื่นตระหนก คือการเสริมกำลังพลของฝั่งกัมพูชา ชาวบ้านในพื้นที่และสายข่าวรายงานตรงกันว่า มีการขนทหารนับพันนายเข้ามาประจำการเพิ่มเติมในพื้นที่วัดแก้ว และปราสาทพระวิหาร ภายใต้ความมืดมิดของยามวิกาล การกระทำแบบนี้คือการลักหลับทางการทหาร คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และเป็นการยั่วยุอย่างชัดเจน พวกเขาเตรียมคน เตรียมของ เตรียมอาวุธ กะว่าหลังปีใหม่ หรือก่อนการเลือกตั้งจะเปิดฉากโจมตีรอบที่ 3 เพื่อหวังผลทางการเมืองภายในประเทศ หวังสร้างสถานการณ์เพื่อให้ผู้นำดูเข้มแข็ง แต่ขอโทษทีครับ ทหารไทยเรารู้ทันหมดแล้ว เราไม่ได้ประมาท กองทัพไทยมีการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุด ทุกเนินที่เรายึดได้ เราวางกำลังตั้งรับที่แข็งแกร่งดุจหินผา อาวุธยุทโธปกรณ์ของเรามีการซ้อมรบและเตรียมพร้อมใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง เราไม่ได้มีแค่ปืนหรือรถถัง แต่เรามีหัวใจของนักรบไทย ที่รักชาติยิ่งชีพ พี่น้องชาวไทยครับ สถานการณ์ตอนนี้กัมพูชากำลังดิ้นรน เฮือกสุดท้ายพยายามทำทุกวิถีทางทั้งบนดินและใต้ดิน ทั้งสงครามสื่อและสงครามจริง เพื่อดิสเครดิตไทยและแย่งชิงดินแดน แต่ตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังปลิวไสว ตราบใดที่ทหารไทยยังกอดปืนยืนยาม และตราบใดที่คนไทยยังรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีศัตรูหน้าไหนที่จะมาลูบคมพยัคฆ์คชาสารอย่างเราได้ ขอให้พี่น้องจงเชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพไทย เราเหนือกว่าเขาทุกประตู ทั้งงบประมาณ เทคโนโลยี และขวัญกำลังใจ ขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา และส่งกำลังใจให้ทหารกล้าที่แนวหน้า อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อ หรือข่าวลวงจากฝั่งตรงข้าม บทสรุปของเรื่องนี้มีเพียงหนึ่งเดียวครับ คือชัยชนะของราชอาณาจักรไทย พื้นที่ทุกตารางนิ้วบนเขาพระวิหาร พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือเนินเขาลูกไหนก็ตาม ที่เป็นสิทธิ์ของไทย มันจะต้องกลับมาเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์แบบ กัมพูชาอาจจะมีอาวุธลับ หรือแผนการชั่วร้ายอะไรซ่อนอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่มีและไม่มีวันมี คือความชอบธรรมและความเป็นนักรบที่มีเกียรติ ซึ่งไทยเรามีอยู่อย่างเปี่ยมล้น หากเขากล้าเปิดศึกรอบที่ 3 เราก็จะจัดให้เป็นรอบอวสานของความเพ้อฝัน ให้เขารู้สำนึกว่าอย่าริอาจมาเล่นกับไฟ เพราะไฟกองนี้คือไฟแห่งความรักชาติของคนไทย ที่พร้อมจะเผาผลาญศัตรูให้มอดไหม้เป็นจุณ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ ขอบคุณครับที่ติดตามรับฟัง และขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนอนหลับฝันดี ภายใต้การคุ้มครองของกองทัพไทยผู้ยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ